สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกขจรนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 85 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 40 เซนติเมตรนะคะจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาวกันก่อนนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะจับมานะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1นะคะอ้าออกรวบเส้นที่3ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดึงเข้ามานะ เอาเส้นที่1นะคะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่3พับเฉียงมา เส้นที่4พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่1ค่ะจับมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ เราจะได้ริบบิ้น4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดค่ะเส้นนี้ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1นะคะ ทะลุรูที่3ค่ะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ เราจะจับริบบิ้นพาดข้าม3เส้นไปนะคะ จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไปนะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้นะ พาดมาค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1นี้ นี่ค่ะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมา เส้นถัดมานะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3มา แบบนี้ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่ทีหลังเหรียญทีหลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับเข้ามานะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย สอดลอดไปเลยค่ะ นะ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราจะจับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านนี้นะ แล้วก็พับลงมาด้านนี้นะคะแล้วเราก็สอดลงมาในรูนี้ นะ สอดมาแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงมานี่ค่ะ นี่นะคะเอาใหม่นะ จับพับมาด้านนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ สอดมานะคะสอดรูนี้นะลอดหน้าเส้นของตัวเองมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะคะทำแบบนี้มาเรื่อยๆเลยนะพับมาด้านนี้ค่ะแล้วก็พับลงมาแบบนี้ นี่นะแล้วก็สอดรูนี้รูถัดมานี่ค่ะเราลอดหน้าเส้นของตัวเองมานะคะแล้วก็ดันมา จับดันมาเรื่อยๆนะ นี่นะคะ จับดันมาแบบนี้ นะ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมา สอดหน้าเส้นถัดมาค่ะแล้วก็ทะลุลงไปทะลุหน้าเส้นตัวเองทะลุมา2เส้นนะคะ นี่ค่ะเราก็ดันไปนะ จับดันมาแบบนี้ นี่ค่ะดันมาแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ พับมา แล้วก็พับมาแบบนี้ สอดไป นี่ค่ะ ก็จะดันมานะคะใช้มือประคองนะ สอดไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะแล้วก็พับลงมา นี่ค่ะสอดมา ดันนะคะดันไปนะ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปจัดแต่งอีกทีหนึ่งนะคะพับมานะเส้นสุดท้ายนะคะพับลงมา แล้วก็นี่นะสอดเข้าไปนะคะดันลงมาแบบนี้ นี่ค่ะจับประคองไปแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ไล่นะคะไล่ดันลงมาแบบนี้ค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะไล่ลงมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงมา นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็เปิดเส้นนี้ออกค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะ บิดม้วนลงมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ จับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ บิดม้วนลงมา นี่นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับมาด้านนี้ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ค่ะ สอดข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะ สอดมาแบบนี้ นี่นะ จับพับมานะคะ แล้วก็พับลงมา อันนี้เราบอกเพื่อนๆผิดนะคะ ขอโทษทีนะ จะให้เพื่อนๆตัดมา 90 เซนติเมตรเลยนะคะ ตัดริบบิ้นมา 90 เซนติเมตรนะ จะได้ พอนะคะ อันนี้พอดีเราบอกผิดไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ปีกแบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะ ปลายริบบิ้นนี้นะคะ เราก็จะพับกลับขึ้นด้านบนนะ ให้เพื่อนๆตัดมา 90 เซนติเมตรนะคะ อันนี้นะเราตัดพอดีเราบอกเพื่อนๆผิดไปนะคะ ขอโทษทีนะ แล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นไปแบบนี้ พับสอดกลับขึ้นไปอีกข้างหนึ่งนะคะถ้าสอดอีกข้างหนึ่งนะเพื่อที่จะให้สอดเก็บได้นะคะ นี่นะคะพอเราสอดเขากลับขึ้นไปเสร็จแล้วนะเราก็เอาริบบิ้นนะคะความยาว40 เซนติเมตรที่เราตัดเตรียมไว้นะเราก็เอามาสอดนะคะ สอดเข้ามาแบบนี้ค่ะ เหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงนะคะพับมาด้านนี้ แล้วก็พับลงมาค่ะ แล้วก็สอดลงมา ด้านนี้นะ นะคะ พับกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นะคะบิดลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะทุกเส้นเลยนะคะทำแบบนี้ทุกเส้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็พับกลับขึ้นด้านบนนะใต้เส้นสีเขียวนี่นะคะแล้วก็สอดขึ้นไปแบบนี้ ก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะที่เราตัดเตรียมไว้เราก็เอามาทำเหมือนเดิมเลยสอดขึ้นไปค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็พับมาค่ะบิดลงมาแบบนี้ สอดเข้าไป นี่ค่ะ พับขึ้นไปด้านบน นะคะแล้วก็พับมานะบิดมาแบบนี้ แล้วก็สอดลงไป แล้วเราก็พับขึ้นไปนะคะใต้เส้นสีเขียวนี้ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งได้เลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกขจรนะคะสวยๆง่ายๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ